ยเบาๆโอ้ยอุ้ยเบา
มันเป็นคือบ่ส่วงวะอยากกินตำบักหุ่งแท้วะบีมอยู่บ้านบ่วะหามันกันนะเงียบแท้วะจูจีจุกจิกจุกจิกกันนี่ละมั้งเว้ยนะหาไอ้เก่งมัน
โอ้ยพี่เบาๆโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำเบาๆสิโอ้ยโอ้ยเบาๆ
ๆเบาๆโอ้ยอุ้ยเบาๆอุ้ย
แล้วเหียกันวะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขี่มากันอีกแล้วป่าเดียวเว้ยเฮียกันนะ
อีหยังอีกของเจ้า มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงอีกแล้วเนาะเว้ยหาว่าเขาเฮ็ดหยังกันนี่
เฮ้ยว่าเสียยังกันเนาะผิดเป่าเลยกูเอ้ย
แล้วเจ้าไม่เฮ็ดหยังละไอ้
ว่าอีสวมกินตำบักหุ่งละแย่ว่ะบ่สวงคักแย่คักบ่ค่อยสวง
อืม กูสิแก้เผ็ดเพิ่นจักหน่อยก่อนนะ มักมาจอบเบิงกูดีนักมึง ได้ได้ไอ้ายเดี๋ยวคอยสิตำให้เจ้ากิน เอาแบบแซ่บๆเลยเนาะ ไปหลังบ้าน มื้อนี้กูสิจัดให้กินแซ่บๆเลยมึง อืมถาเบิงไอ้ายถ้าจะเข้าก็เด้อเดี๋ยวคอยสิจัดให้กินแซ่บๆ
โอเค เอาแซ่บๆนะสวงสวงๆนะ
ไอ้ายมื้อนี้ข่อยบ่มีถ้วยมีจานเด้อบ่ได้ล้าง
เออเอาไปหยังใส่กระโปงข้าวให้กูกินก็ได้
โอเค ใส่จังสี่เลย อืมมักใส่กูดีนัก เอาน้ำตาลใส่ลงไปเอาหืมผงชูรส ใส่หลายๆใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายปลาแดกปลาแดกอื้อหือจังเด้อืมมักใส่กูดีนัก แซ่บมือนี่ ซิมเบิงก่อนนะ อืมแซ่บตัวเองไอ้ายมาแซ่บแล้ว มา เอาไอ้ายตำบักตำบักฮุงแบบแซ่บๆครับมื้อนี้โอ้โหสุดยอดครับอ่ะเขาอ่ะ
ยังยังกินเนาะบาทเนี่ย
เอาลองเบิ้งของแซ่บอ้าย
มา
อืมเอา
เบิดละ
ครับ กินเขาอืมน้ำผุดจิ้มเอา
โอ้จะได้น้ำอืมอืมอืมจะได้น้ำวะอืม
ของแซ่บเนาะ
อืมมา
เสียดายมัน
อืม
เอากินเขาเจ้าวะ
เอาเดี๋ยวหัวเขาอ่ะ
ครับข่อยก็หิวคือกัน
อืม
อืม ของแซ่บเลย มือนี่ผมจัดให้แบบแซ่บๆเอาใส่กระถินพร้อม
มันคงก็เป็นนงๆมา
เด้งเด็
มันเป็นนงๆอ่ะอืมมันเป็นนงปลาร้าหรอก
เออ
นงก็จัง
อืมมันแซ่บของมันแซ่บเอากินเขากินหลายๆข่อยกันโอ้
แล้ว
เอาหิวคือสิหิวจัดเนาะแบบ
อืมอร่อยถูกใจ
เออ
อนามัยถูกลืม
เออ
ส้นตีนฟูดเยี่ยม
เต็มเครื่อง